ภวตุเตชยมังคลานิสัตวานัสสะพุตังทิวกัมมิยา ยาปะเทียปัจจริโตจิตวาจิตวามุนิโนตังเตนะภวะ
ทุกท่านยกอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตาทุกท่านวางผ้าไตรบังสุกุลบนผ้าภูษาโยงทุกท่านประนมมือนะครับ
อานิจจาวัตธัมมา อุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรตันติเตสังอุปปัสสมุสุโข
ทุกท่านหยิบปัจจัยนะครับ ยกขึ้นจบน้อมถวายพระคุณท่านนะครับ เหมือนนะครับหลวงพ่อพระครูพิพัฒนาทรนะครับหรือหลวงพ่อบุญมี นะครับศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับ
อ้าวนับสตังค์เลยตานับสตังค์เลย เอานับเลย
ตันติเตสังอุปปัสสมุสุโข
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์
วะริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวังเมวะ ติยาเตนะสังฆังอิสุปะเตติตาเต
พระ